มีอะไรก็เล่นไม่ถูกค่ะเอาผู้ให่บอกเจ้าดื้อะก้ยเอ็บอยู่ในเบบี่ดนอุ้ยเขากินเบบี่น้ำเดเน้กินให้เขากินเบบี่น้ำเดใช่นั่นจะบ้องข่อยเร้วมาบุฟเฟ่คยถิ่นจังเป็นไทยใส่มพื้น ปลาแบบแปลกๆเลยไม่ซ่อนล้วจอยถ้าปรุงบอกฮงดุนฮะเป็นแทนท่าจับสมองละแม่โดนเนิ่เขาตั้งเบียดไปแล้วน้ำเข้าไปบอกน่นเน่นเน่นน้ำไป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 ไทายอ้ายนนี้เมียนแล้วว่าตำคนตำย่างก่เมื่อกี้น่ะ มีวัวัยตำไวัยวัแต่ว่ามันช้าอ่ะไหนที่รวยผู้เดยเบาซำหน่อยผู้บบาหน่อยกินย่างส่วนเดะต่มีใสจมีเบิร์ดแล้วแต่จะทำให้นหะอืมงาที่ฉันรอมานานมากแต่ฉันไม่ได้กินฮันเน่เอาเบอร์หนังไง แทนกินยังบัตโตไม่มีใบทูแล้วก็บ่มีจานถูด้วยค่ะนี่ไปดี๋ยวทุกคนมากินตำหมี่กันขขาบวงไยค่ะนี่มันจะใส่บ่ได้แล้วมันมาเอาจะมีกันแหละต้องหั่นเออบวกแต่ไม่ถูฟ้อมไม่ถูด้วยค่ะเอ้าตำหมี่แบบ แบบแบบลาวๆแซบ่บมันก็จะมีอีนด,ด้วยนองอืมซึ่งหลายคนก็กมุทายเป็นเจ๋อที่เกาะประเด่นตนนะฮะเนะขาใส่แล้วเสร็จแล้วค่ะส่องคนกินภูรจาจารย์ มึงเจ้าบุปีนั่งองเงาเว้ยมึงเจ้าบุปีนั่งองเมาเดินกินตําหนี่นะรด้กอดจุยอดป่ะมาทำหืมหุ่มมาจะหุ่มมาจะใส่จุยอดท่านะ คหบอกคหทนบอกดีนเอ้าเนกบเจ้าบอกเจ้าเป็นแทนบอกคุหนบอกไน้าวอ่าะเลน้ำเนี่หนกับาตตไปหาไปหาคนบอกแซบแสบแเดามันเผ็ดเจ็บปาก น้องก็มาลูกชิ้นหดออ้โเด็ดปะบูตามีอะไรยังมีตทมขับยากอีกทำเส้นขับยากีงจมูกงงเงฮะ มัมีมะม่งอะแต่วามันไม่มีค่ะเข้าบุกคา่เห็ดบ้งเผ็ดบ้งนึหมืเบตี้จะหายอะยไหมคะค่ะองมอาหน่อยมา่อยยุงเกียมาเจเออ

ก็เจียนให้เจ้าก่อนใช้ทิมมัดนดีเต้าหี้ต่เอาทิมออันนี้จับคาเปียกหับูตันมาดดกินงกันแล้วก็ เคาซีตาเส้นแบบครับอันนี้นะเงินหง้วยเกิดอะไรอืมอืูุดายเนู่ดหนักไมอืมโอเคว้าวว้าวเดี๋ยวไว้ค่องตัวนี้อุ้มทีตากนดิเงินแพงอันยันเออเดี๋ยวว้นะ thưa đá da thôi bà ừ. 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 cho kênh Ghiền phong Gõ Để lại bỏ nữa những video hấp dẫn ก็ได้บานกันผ่าเข้างหบงไหนบอมัน,น,น,นมีนเดินเจ็บานจะบอกนารนี้มันที่ผ็ปกท่านั้นเพศใจมากมันเนอาไป Mà <N> bao giờ tôi ở một <toilet> mình, các không có ai Thôi đi thôi.

เขาบอกพี่มันจะแซบก่นอ่ะขาบอกอางเงี้แซงไแล้ว้าวที่าได้ใส่ไม่พเป็น เสร็ไปแล้วใส่ไม่ทูบมาเป็นดูดีน้องหอมกระเจียวกระเจียวทอดผ้ากระเจียวอร่อยมากใส่ไม้ทูบด้วแนะคบอสะ บ่แสบคอว่าบ่แสบสรุปว่าบ่แสบสรุปว่าบอแสบเี่ยนูซิบแสบีอยู่แต่อามันผดผ็ดแล้วคนก็เลยบอกว่าบแสบสำหรับคลิปนี้กะขอจบไว้สำหรับเดอนเด้อเพราะว่าเฮา s ิตอยู่ไปต่อ o ต่อยู่เออแสบอยู่นะเ คิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีบอบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเลยดูเราบ๊ายบายน้ำแบบนี้